สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นดินสอสีกระโดด obby กันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยสตีฟได้เลยไอเด็กน้อยวาดเป็นเส้นแบบนี้นะเราก็กระโดดข้ามไปนะ โอ้สุดยอดไปเลยสนุกสุดๆเลย ใช่แล้วล่ะเราต้องหลบด้วยระวังให้ดีอย่าหล่นลงไปเด็ดขาดเลย ได้เลยได้เลยเราจะเล่นอย่างตั้งใจเลยเราเก็บดาวไปเรื่อยๆแล้วก็วาดนี่ไงแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆลากเส้นแบบนี้กระโดดชึบเราผ่านมาได้แล้วสุดยอดไปเลยตรงนี้ก็ยังไงแล้วเนี่ยโอ้โหวาดเป็นแบบนี้แล้วกันนะปึ๊บไปเลยนี่ไงลอยขึ้นมาได้ด้วยวู้ฮู้สุดยอดเลยตัวเรา ใช่แล้วล่ะเราสุดยอดเลยไอเด็กน้อยวาดสวยด้วยนะ ใช่เลยเราวาดสวยสุดๆไปเลยล่ะวู้ฮู้ตัวนี้เป็นทางให้ขึ้นไปทางชันหน่อยนึงนะ ขึ้นไปเลยวู้ฮู้แบบนี้เลย แต่ตัวเราวาดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สวยไม่สวย แบบนี้ได้อยู่ไปกันต่อเลยนี่ไงวู้ฮู้สุดยอดไปเลย มีดาวให้เราเก็บซะด้วย ใช่แล้วล่ะเราต้องสะสมดาวให้มากที่สุดนะไอเด็กน้อย ได้เลยได้เลยตรงนี้วาดแบบนี้นะนี่ไงแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็เหยียบตรงนี้อ้อโอ้โหล่วงเลย โอ้โหมีใหม่มีใหม่มีใหม่มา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 ใหม่มาใหม่ชื่อไปเลยนี่ไงวู้ฮู้สุดยอดเลย ใช่แล้วล่ะตรงนี้เราต้องวาดอะไรล่ะเนี่ย เราต้องวาดเป็นทางขึ้นไปนะซิสูงๆเลยแบบนี้เลยชึบแล้วก็กระโดดขึ้นไปแบบนี้โอ้ชึบมายังไงล่ะเนี่ยอุ้ยตรงนี้กระโดดไม่ได้โอเค แบบนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วเราต้องใช้ยางลบๆแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเราต้องใช้ยางลบๆนะไอ้เด็กน้อยแล้วก็วาดใหม่ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราวาดใหม่นะแบบนี้เลยชึบอุ๊บไม่ได้ด้วยไม่สวยเลยจริง ๆ ด้วย ใช่แล้วล่ะมันยากนะไอเด็กน้อย สุดยอดไปเลยล่ะ เราต้องทำเป็นขั้นบันไดนะเนี่ย แบบนี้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  โอ้โหไม่มีจินตนาการเลยนะไอเด็กน้อย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะอุ้ยเพื่อนผ่านมาได้ไงล่ะเนี่ย ต้องวาดเป็นวงกลมเหรอเนี่ย ชึบแบบนี้หรือเปล่า ชึบไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหลบก่อนลบก่อนลบก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฟึบวาดใหม่ปึ๊บเป็นวงกลมแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่าฟึบเรียบร้อย เป็นทางให้เราข้ามไปได้แล้ว แล้วก็เก็บดาว โอเค ถ้าเราเก็บดาวดินสอเราจะสามารถวาดเพิ่มได้อีกนะครับ ทุกคน นี่แบบนี้เลย ดินสอก็ดูจากข้างบนนะครับ ว่ามันลดลงเวลาที่เราวาดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะลดลงนะ ไปกันเลยนะ นี่ไงข้ามมาได้แล้วเก็บเลยวู้ฮู้ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วกันนะ นี่ไงกระโดดข้ามได้เลยง่าย ๆ เลย ใช่แล้วล่ะต้องลบด้วยนะ เพื่อให้ดินสอเราคงสภาพเดิมนะได้เลยได้เลยแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลย ขึ้นมาได้แล้ววู้ฮู้ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะมันไม่ยากหรอกไอเด็กน้อยถ้าเราตั้งใจนะไม่มีอะไรยากหรอก ใช่เลยใช่เลย เราวาดใหม่ไอเด็กน้อยทางนี้เราจะขึ้นยังไงล่ะ โอ้แบบนี้ไงสตีฟแบบนี้แล้วก็กระโดดขึ้นมาแบบนี้ไงไม่ยากใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วล่ะใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะ ใช่เลยใช่เลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับวู้ฮู้หมาโอ้โหโดนก็ไม่ได้นะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปตามทางแบบนี้เลยแล้วก็เก็บดาวข้างหน้าโอเค สวยงาม ห้ามโดนแบบนี้ด้วยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะมันห้ามโดนนะ เราวาดแบบนี้ ได้เลยเป็นทางค่อยๆขึ้นไปนะนี่ไงแบบนี้เลย ขึ้นมาได้แล้วแล้วตรงนี้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้โห ตรงนี้ไม่ยากหรอกไอเด็กน้อยต้องใช้ดินสออุ๊ยโอ้โหเราต้องลบอันเก่าออกนะสิใช่แล้วล่ะเพื่อให้ดินสอเราใช้งานได้ดูจากข้างบนนะใช่เลยถ้าเราวาดปุ๊บแล้วก็เป็นอย่างนี้ไงแล้วก็วาดต่อไปแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็เก็บดาวสุดยอดไปเลยพอเราเก็บดาวได้แล้วเราสามารถวาดต่อได้เลยนะครับทุกคนวู้ฮู้สุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะมันสุดยอดสุดๆไปเลยวาดเริ่มสวยขึ้นนะใช่เลยยังไงเราก็วาดแบบสวยๆอยู่แล้วล่ะสตีฟมันสวยในสายตาเราเสมอนั่นแหละว้าวตรงนี้คืออะไรล่ะเนี่ยโอ้โหต้องห้ามโดนหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วล่ะเราต้องห้ามโดนนะระวังได้เลยเราวิ่งหนีเลยละกันชึบโอ้โหล่วงเลยทำไมตรงนี้มันยากอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ชึบโอ้โดนอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ชึบแบบนี้เลยแบบนี้เลยชึบกันไว้กันไว้ชึบนี่ได้แล้วได้แล้วโอ้โดนจนได้โอ้โหเอาใหม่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 ลบอันนี้ก่อนลบอันนี้ก่อนฟืบแล้วก็มาเป็นแบบนี้โอเคเราก็วาดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปแล้วก็วาดค้างข้ามโอ้ my god โดนเลยโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่กระโดดข้ามกระโดดข้ามแบบนี้แหละมันน่าจะรอดแล้วเราวู้ฮู้เรารอดแล้วโอ้โหเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยสตีฟใช่แล้วล่ะมันยากสุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยอ่ะโอ้โหโดนจนได้โอ้ยชึบหลบก่อนหลบก่อนชึบแล้วเราจะรอดยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหต้องลบต้องลบต้องลบฟืบแล้วก็ปล่อยให้ไปก่อนเลยแล้วก็ยังไงวาดแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้โอเคสวยงามแบบนี้ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่วู้ฮู้ใช้จินตนาการนะครับทุกคนยูฮู้วาดแบบนี้เลยแบบนี้เลยแล้วก็วาดเป็นทางขึ้นไปข้างบนโอเคแล้วก็รอดแล้ววู้ฮู้สนุกสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะตรงนี้เหมือนเราจะต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่านะไอเด็กน้อยไม่ใช่หรอกน่าจะขึ้นข้างบนนะสตีฟได้เลยไอเด็กน้อยขึ้นไปกันได้เลยได้เลยตรงวาดตรงนี้ปุ๊บโอ้โหต้องลบออกหน่อยไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้ฟึบมาแล้วเราก็มาวางต่อแบบนี้ปุ๊บแล้วก็กระโดดขึ้นไปแบบนี้เลยสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ตรงนี้ปีนได้ด้วยโอเคแล้วก็ยังไงทำเป็นแบบนี้ฟึบโว้วสูงเกินไปเอาใหม่เอาใหม่ลบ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 แล้วก็ขึ้นไปใช่แล้วล่ะทำแบบนั้นแหละไอเด็กน้อยสุดยอดไปเลยได้เลยได้เลยนี่ไงฟึบนี่แบบนี้เลยแล้วก็เก็บดินสอตรงนี้ได้ด้วยฟึบโอ้โหได้ดินสอเพิ่มขึ้นตั้ง60แน่สุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเราได้เพิ่มมาตั้ง60นะเราวาดอะไรก็ได้60อันใช่เลยใช่เลยวาดอะไรให้ได้60นะลบได้ด้วยลบแล้วก็พอเราลบแล้วมันจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนวู้ฮู้เป็นแบบนี้เลยแบบนี้เราก็วาดขึ้นไปแล้วเราก็ไปตามทางเลยตรงนี้เลยตรงนี้ก็โดดได้โอเคไปได้ไปได้ฟืบแบบนี้มาทางนี้เลยหล่นลงมาข้างล่างแล้ววู้ฮู้เราผ่านมาได้แล้ว easy มากๆเลยใช่แล้วล่ะมัน easy สุดๆเลยล่ะตรงนี้ก็ให้วาดดีๆนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยได้เลยไปตามทางกันเลยโอ้โหแต่เหมือนจะไม่ถึงนะเนี่ยทำไมอ๋อต้องวาดแล้วก็ลบโอเคแบบนี้เลยแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทางให้เราข้ามไปนะครับทุกคนไปกันเลยแบบนี้เลยแล้วก็เอามาลบก่อนเพื่อที่เราจะได้ข้ามไปได้ ลบเลยลบเลยลบเลยแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราผ่านมาได้แล้วแล้วก็วาดต่อนะแบบนี้ฟืบแบบนี้แล้วก็ลบอันเก่าออกโอเคสวยงามมากสตีฟใช่แล้วล่ะมันสวยงามสุดๆเลยล่ะใช่เลยใช่เลยนี่ไงเราถึงจุดหมายแล้วมีดาวให้เก็บตรงหน้าแล้วด้วยไม่จำเป็นต้องลบออกแล้วแบบนี้ฟิวเรียบร้อยเราผ่านมาได้แล้วครับทุกคนยูฮูสุดยอดสนุกสุดๆไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะมันสนุกสุดๆไปเลยว้าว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 ล่วงเลยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วาดใหม่วาดใหม่วาดใหม่ปึ๊บมาแล้วก็ต้องใช้ความเร็วอุ้ยเราถือยางลบไว้โอ้โหแย่เลยเอาใหม่เอาใหม่กระโดดมาทางนี้แบบนี้นะแล้วก็วาดเอ้ยชึบอ่ะโอ้โหล่วงเลยเราเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ยไม่หรอกไอเด็กน้อยเราทำถูกต้องแล้วล่ะเราข้ามได้แล้วสุดยอดไปเลยวู้ฮู้แบบนี้เลยแบบนี้เลยชึบปึ๊บปึ๊บมายังไงยังไงเราติดอยู่ข้างใต้นี้ฟืบแบบนี้ละกันชึบเราไปไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยชึบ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 กระโดดดึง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 ไปได้อยู่ฟืบเราก็ลบอันนี้โอเคแบบนี้เลยนี่สวยงามมากครับวู้ฮู้แล้วก็กระโดดขึ้นไปเก็บดาวโอเค checkpoint แล้วด้วยสุดยอดไปเลยตรงนี้คือยังไงอีกแล้วล่ะเนี่ยตรงนี้เป็นลิฟต์ไอเด็กน้อยกระโดดขึ้นไปแล้วเราก็ต้องวาดได้เลยได้เลยเรื่องไงไงได้อยู่ได้อยู่ชึบแล้วก็กระโดดฟืบแบบนี้โว้วแต่เราจะทำได้หมดหรือเปล่าเนี่ยเราต้องลบออกก่อนไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยได้เลยนี่แบบนี้เลยอยู่ฟืบโอ้โหขึ้นมาซะสูงเลยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเราเก็บดาวได้เด็กน้อยได้เลยได้เลยนี่ไงลงไปแล้ววู้ฮู้ตรงนี้โอ้ยชึบโอ้โหหล่นลงไปข้างล่างซะด้วยหมายก้อนแล้วไงเราจะไปยังไงล่ะเนี่ยรอจังหวะรอจังหวะโอเคได้อยู่ได้อยู่แบบนี้เลยสวยงามตรงนี้ก็ชึบแบบนี้ลบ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 โอเคไปต่อกระโดดชึบเก็บดาวเริ่มง่ายนะเนี่ยใช่แล้วล่ะมันเริ่มง่ายแล้วล่ะไอเด็กน้อยไม่ยากเท่าไหร่แล้วล่ะโอ้โหแล้วตรงนี้เราจะรอดยังไงล่ะเนี่ยเราต้องวาดสวยๆนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยฝึกจินตนาการไปด้วยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเอาวางแบบนี้ไงไอเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยโอ้โดนจนได้โอ้โหแต่เราต้องขีดเส้นขึ้นมาแบบนี้หน่อยนึงแล้วก็แบบนี้เลยนี่เป็นไงล่ะเรารอดมาได้แล้วเก็บดาวเลยไปกันต่อเลยนะนี่ทางนี้ก็ขึ้นมาแบบนี้ได้ไหมเนี่ยชึบแกวาดอะไรของแกเด็กน้อยวาดใหม่ได้เลยได้เลยลบก่อนลบก่อนลบก่อนวาดเป็นขั้นบันไดเลยแบบนี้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 นี่เลยโค้งด้วยใช่แล้วล่ะแต่มันกระโดดขึ้นโอ้กระโดดขึ้นได้ไงเนี่ยปาฏิหาริย์มากๆเลยใช่เลยใช่เลยสุดยอดไปเลยนะสตีฟแบบนี้เลยนี่กันไว้แบบนี้ไม่ให้ขึ้นมาเลยแล้วก็ชึบโว้วตรงนี้ยังไงแบบนี้เลยละกันวู้ฮู้ตรงนี้เก็บดาวโอเคสวยงามแล้วมีอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่าต้องรอดูดีๆนะนี่ไงแบบนี้หรอได้เลยขึ้นมาได้แล้ววู้ฮู้แล้วก็มาแบบนี้ชึบเราต้องลบอันเก่าก่อนนะไม่รู้ว่าทางจะไกลสักขนาดไหนนะทุกคนต้องลบอันเก่าก่อนฟึบลบอันเก่าแล้วเราก็วาดใหม่กันวู้ฮู้มีดาวให้เราเก็บอยู่ข้างหน้าสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะสุดยอดสุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยโว้วโว้วโว้วโว้ตรงนี้เราจะรอดยังไงล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันลองกั้นไว้สิไอเด็กน้อยกั้นไว้แบบนี้เหรอโอ้โหแล้วจะรอดไหมล่ะเนี่ยโอ้โหโอ้กระโดดขึ้นไปไม่ได้ซะด้วยใช่แล้วล่ะเราต้องพีชีพนะไอเด็กน้อยเพื่อวาดใหม่ได้เลยได้เลยฟืบมาแบบนี้แล้วกันโอ้ โว้วล่วงเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อุ้ยเรากั้นไว้ได้แล้วนี่นาใช่แล้วล่ะแล้วเราก็ขึ้นไปแบบนี้ไงไอเด็กน้อยใช่เลยสุดยอดไปเลยนะสตีฟใช่แล้วล่ะฉันเก่งสุดๆไปเลยล่ะใช่เลยใช่เลยเก็บดาวกันเลยนะวู้ฮู้ตรงนี้เป็นอะไรต่อแล้วเนี่ยข้ามไปได้แบบธรรมดา easy โอเคแล้วก็เก็บดาวฟืบมาตรงไปตรงไปตรงไปวู้ฮู้สนุกสุดๆไปเลยใช่แล้วล่ะมาสนุกสุดๆเลยเราวาดไม่ค่อยสวยนะไอเด็กน้อยใช่เลยหลังๆเราวาดไม่ค่อยสวยนะเนี่ยเราเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดโว้วโอ้โห โดนเลยเอาใหม่เอาใหม่เราต้องรู้สูตรแล้วเรารู้สูตรแล้วเมื่อกี้ถูกต้องแล้วอุ้ยแต่เพื่อนยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหเพื่อนแบบวาดอย่างนี้ดิเราต้องวาดอย่างนี้เพื่อนแบบนี้เลยตามมานะเพื่อนได้เลยไอเด็กน้อยฉันจะไปกับแกทุกที่ได้เลยได้เลยมีดาวให้เก็บด้วยปึ้งเรียบร้อยตรงนี้กระโดดเหยียบได้เพื่อนใช่แล้วล่ะกระโดดเหยียบได้ละก่อนโอ้โหห้ามโดนสีแดงแน่เลยใช่แล้วล่ะน่ากลัวสุดโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโว้โหกระโดดขึ้นชืบแบบนี้เลยเราผ่านมาได้ easy โอเคยัง easy อยู่ยัง easy อยู่ไปได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยโว้วตรงนี้เป็นลูกอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหห้ามกระโดดโดนชืบแบบนี้โว้วห้ามแล้วห้ามแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องวาดใหม่วาดใหม่วาดใหม่ฟึบรอขึ้นไปก่อนนะนี่ไงแล้วก็วางไว้แบบนี้ชึบอ่ะโอ้โหโดนจนได้เอาใหม่เอาใหม่ ด่านลูกบอลได้ไหมโอ้ไม่ได้ซะด้วยหมายก้อนแล้วไงฟึบโว้ววาดแบบนี้เลยปึ๊บไปเลยง่ายๆ easy ชึบแบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่แบบนี้เราก็ต้องลบออกด้วยนะเพราะไม่รู้ว่าทางจะไกลแสนไกลขนาดไหนนะทุกคนฟึบวาดวาดแบบนี้เลยนี่เพื่อนทำตามเราด้วยล่ะใช่แล้วล่ะฉันทำตามนายนะไอเด็กน้อยโอเคเพื่อนไปกันเลยนะฟืบแล้วตรงนี้หลบได้ง่ายๆ easy โอเคตรงไปตรงไปตรงไปอุ้ยชึบตรงนี้เพื่อนวาดได้สวยนะใช่แล้วล่ะอ่ะโอ้โหยากจริงๆเลยมีลูกบอลกลิ้งมาด้วยระวางแบบนี้เลยเป็นไงวู้ฮู้ขึ้นที่สูงเลยรัวๆอ่ะโอ้โหมันยากจริงๆใช่แล้วล่ะสุดๆเลยล่ะใช่เลยใช่เลยลบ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 เอ้ยโอ้โหโดนจนได้โอ้โหยากแล้วอย่างนี้นะเราจะผ่านยังไงล่ะเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้นะไอเด็กน้อยลองใช้จินตนาการดูสิได้เลยได้เลยต้องแบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆไปปึ๊บแบบนี้เลยชึบแล้วก็แบบนี้โอ้ยเพื่อนลบของเราเพื่อนแกล้งโอ้ my god เพื่อนแกล้งได้เลยเพื่อนจะเปิดศึกกับเราใช่ไหมได้เลยรอเพื่อนไปก่อนนะทุกคนแล้วเราตามลบของเพื่อนดีกว่า จุ๊บจุ๊บจุ๊บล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 บนั่นไงโดนเลยไปเกิดใหม่เพื่อนโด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 นยังไงยังไงทำไงต่อจะทำไงต่อโอ้โหกระโดดรัวๆเอาใหม่แบบนี้เพื่อนลบเราต้องลบเราต้องลบ ถ้าแกล้งเราก่อนเองนะช่วยไม่ได้เราเอาคืนแล้วล่ะ ไปกันต่อเลยนะทุกคนวู้ฮู้ปึ๊บโอ้แต่เพื่อนไม่รอดนะเนี่ยนึกว่าจะรอดโอ้โหโว้โหยังไงถือดินสอมาแล้วฟึบโว้เริ่มยากเริ่มยากชึบโอ้โหเริ่มยากแล้วไงใช่แล้วล่ะมันยากสุดๆไปเลยล่ะเราต้องลบอันเก่าออกด้วยได้เลยได้เลยแบบนี้เลยฟืบฟืบฟืบโอ้โหโว้เกือบร่วงเกือบร่วงกระโดดขึ้นมาทางนี้แล้วก็ลบออกแล้วก็กระโดดขึ้นแล้วก็ลบแล้วก็ลบแบบนี้แล้วก็กระโดดไปอีกแล้วก็ลบโอเค แล้วก็ลบอันบนอันบนโอเคสวยงามแบบนี้แล้วก็เอาสูงขึ้นมาหน่อยนึงสูงขึ้นมาหน่อยฟืบแบบนี้แบบนี้เลยชึบแบบนี้สุดยอดไปเลยเราผ่านแล้ววู้ฮู้ตรงนี้ให้ทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหเพื่อนทำอะไรหุ้ยชึบบล็อกลูกวงกลมโอเคโอ้สวยงามมากเพื่อนนายฉลาดเหมือนกันนี่นาใช่แล้วล่ะโอ้ my god เลยล่ะเอาใหม่นะเราต้องวาดแบบนี้โอเคเราผ่านก็เองก็ได้เราสุดยอดเหมือนกันวู้ฮู้ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ได้เวลาลุยต่อแล้วลุยยาวๆเลยใช่แล้วล่ะตรงนี้ก็กระโดดได้นะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยมีดาวให้เก็บด้วยปึ้งตรงนี้เป็นยังไงอีกแล้วล่ะเนี่ยโอ้โหเริ่มยากเอ้ยแต่เพื่อนพาขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอเนี่ยลองดูไอเด็กน้อยตรงนี้มีคนติดอยู่ตั้งเยอะนะเฮ้ยลบของเราเฉยเลยโอ้แล้วเราจะผ่านยังไงล่ะเนี่ยหมายก้อนแล้วไงฟึบโอ้โหต้องพาขึ้นข้างบนอย่างเดียวนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเราต้องลบให้เพื่อนด้วยนะได้เลยได้เลยลบเลยนี่ไงเพื่อนรอเราด้วยเราขอไปด้วยฟึบแบบนี้เลยชึบชึบชึบเพื่อนอันนี้มันตั้งตรงโอ้โหเพื่อนลบหมายก้อนเล่นแรงนะเนี่ยเพื่อนเล่นแรงนะใช่แล้วล่ะฉันเล่นแรงไอเด็กน้อยฉันอยู่ตั้งนานแล้วไม่ผ่านสักทีแกต้องไม่ผ่านกับฉันด้วยไม่ได้หรอกโอ้ยชึบโอ้โหโว้ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วชึบยังไงยังไงเราไปต่อครับเราไปต่อครับสามัคคีคือพลังนะครับทุกคนชึบชึบชึบกระโดดขึ้นมาที่สูงโอเคไปแล้ววู้ฮู้เราแกล้งเพื่อนดีกว่าลบเรียบร้อยเพื่อนหล่นลงไปแล้วสุดยอดไปเลยตัวเราวู้ฮู้ใช่แล้วล่ะเราไปแกล้งเขาทำไมล่ะไอเด็กน้อยก็เพื่อนบอกนะซี่ว่ารออยู่นานแล้วเราอยากให้อยู่ต่อไปนะซี่ได้เลยไอเด็กน้อยเราไปตามทางกันเถอะได้เลยวู้ฮู้เก็บดาวแล้วสุดยอดไปเลยเราผ่านมาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนใช่แล้วล่ะเราสุดยอดไปเลยล่ะโอเคนะทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะทุกคนบ๊ายบายฟิว